ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้ ใครที่รอข่าวดีจากทางไกล คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดี จะมีการติดต่อนะคะจากต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่คนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ แต่บางคนนะคะก็มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศไปหาคนที่คุณรักนะคะ จะมีคนมาหา มีคนสนใจ มีคนติดต่อ สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจหงุดหงิดอารมณ์เสียระวังมีปัญหา หลายๆคนอยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากอยู่คนเดียวอยากจะไปจำศีลภาวนาบวชชีพราหมณ์นะคะ ช่วงนี้โชคลาภของคุณค่อนข้างดีนะคะ โชคลาภดีมาก คุณมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ ได้รับเงินฟุกๆเข้ามานะคะ ในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คุณคิดแต่เรื่องการทำงานการหาเงินนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ สองหนึ่งสาม นะคะ สองหนึ่งสาม นะคะ แล้วก็ สองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ